ครับผมต้องขออนุญาตยืนเลยนะครับ ขออนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ อย่างสูงทุกรูปนะครับ เรียนท่าน ถากูลสายส่อง นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนม พร้อมสื่อมวลชน จังหวัดนครพนม ญาติพี่น้องนะครับญาติโยมผู้ใจบุญ ทั้งหลายที่มาร่วมในงานผ้าป่า สามัคคีในครั้งนี้นะครับ พอดีผมได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากพี่ถากูล เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเย็นๆด้วยนะครับว่า ได้จัดทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อทอดถวายที่วัด เวชกูลนุสรณ์นะครับ ผมก็คิดแล้วคิดอีกว่าวัดนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็ยังไม่เคยเข้ามา แต่ว่าพี่ถากูลก็บอกว่าอยู่ตรงบ้านคำเกิ้มนะครับมีป้ายติดเอาไว้ ก็รับปากพี่ถากูลแต่ว่าบังเอิญตอนเช้า ได้ไปร่วมในพิธีแห่พระอุปคุตนะครับที่ท่าด่าน หน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ในรอบหลายปีนี่นะครับ การแห่พระอุปคุตที่ธาตุพนมปีนี้ ผมว่า คนน่าจะถึงแสนคนนะครับ เยอะจริงๆถ้าไม่ถึงก็คงขาดไม่มากนักฉะนั้นก็มีโอกาสไปร่วม ทำบุญไปได้รับเกียรติให้ กับท่านผู้ว่านะครับได้รับเกียรติให้เป็นผู้ อุ้มพระอุปคุต แล้วก็ถวายให้หลวงปู่ท่านเจ้าคุณไม่ใช่ พระเทพวรมุนี นะครับจนกระทั่งเสร็จพิธีเนื่องจากคนเยอะพิธีก็เสร็จช้าครับเสร็จพิธีแล้วก็รีบมากลัวจะไม่ทันร่วม ถวายผ้าป่าด้วยยังโชคดีมาทันพอดีก็ดีใจด้วยนะครับที่พี่น้องสื่อมวลชนนครพนมของพวกเรา โดยการนำของท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนม ได้ร่วมกัน ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านกับเมืองนะครับพวกเราก็ช่วงนี้ก็ โควิดก็ซาไปเยอะแล้วนะครับเกือบจะเป็นปกติแล้วนี่ ก็ร่วมทำบุญทำกุศลกัน สละปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยนะครับเพื่อที่จะ ได้ทำบุญทำกุศล จะได้นำเงินส่วนนี้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามของพวกเราซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายเราก็ต้องดำเนินการแต่ผมเองก็ต้องกราบขออภัย พี่ถากูลขออภัยญาติพี่น้องครับ ในวันช่วงวันนี้อยู่ในห้วง180 วัน ไม่อาจที่จะทำอะไรได้นะครับ มอบเงินก็ไม่ได้ ถวายปัจจัยกับพระ ถ้าเป็นปัจจัยจากคนอื่นเตรียมไว้และถวายนี่ไม่ผิด แต่ถ้าผมเอาเงินจากกระเป๋าตัวเองถวายนี่ผิดนะครับ ความจริงก็ถ้าประกาศอย่างนี้ไปสัก3 ปีก็คงประหยัดเงินไปอีกเยอะทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เอาใจ ได้เอาใจมาร่วมทำบุญทำกุศลด้วย แต่ว่าผมทำไม่ได้คนเดียวก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนผมจะทำไม่ได้นะครับ นายกขวัญสุภาพานีก็ร่วมทำแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะครับ ฉะนั้นก็เรียนกับท่านที่เคารพหลายว่าวันนี้โชคดีที่มีโอกาสได้ทำบุญตั้งแต่เช้ามานี่มีแต่บุญกับบุญครับ ไปธาตุพนมก็เป็นบุญ มาที่นี่ก็เป็นบุญ ฉะนั้นผมก็ขอให้ บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ร่วมกันกระทำในวันนี้นะครับ ตลอดถึงบุญกุศลที่ผมไปร่วมแห่พระอุปคุตที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ก็ขอได้มารวมกันเป็นตบะเป็นพระเป็น ปัจจัยนำให้พวกเราชีวิตพวกเราได้มีแต่ความสุขความเจริญร่วมกันนะครับญาติพี่น้องที่มาในวันนี้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง ผลบุญหนุนนำให้ชีวิตพวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุการร่วมกับท่านทั้งหลายนะครับทำบุญร่วมกับท่านเผื่อว่าเลือกตั้งสมัยหน้าเผื่อมีบุญก็จะได้มาอยู่ที่นครพนมเป็นสสนครพนม อยู่ทำงานให้กับพวกท่านต่อไปนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ